สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มาเอาถ่านพี่น้อง เอาถ่านเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเข้าเบิ่งเข้าชมก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อยากฝากเลยพี่น้องเอ้ย อยากฝาก FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปให้บ่าวดงใหญ่แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ให้เกิน 40 วิพี่น้องเอ้ย เบิ่งฮอดนาทีหนึ่งก็ยิ่งดีพี่น้องเอ้ย ขอร้อง ขอฮ้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้บ่าวดงใหญ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย 30 วิก็ยังดีพี่น้อง หรือว่า 1 นาทีก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ มันหักขี้หน้าเบื่อละเบิ่งหลายกับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาควัดซะก่อน ไอ้ตอนควัดบ่เห็นหน้าเห็นตาพี่น้อง เป็นหยังที่มันน่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะ มันมุมเมาเอ้าตาพี่น้องเอ้ย ดำปลืดปลืดปลีดเนาะ เบิ่งแล้วบ่งาม เบิ่งถ่านโลดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง กำลังสิเปิดตู้เซฟพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เปิดตู้เซฟก่อน เปิดออกได้บ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย คักอีหลีนี่ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เอาเซฟไปไว้ก่อน พี่น้องเอ้ย คักกันพี่น้องเอ้ย ถ่านเที่ยวนี้ เป็นหยังวะตี้จะคักพี่น้อง ดำปึ๊ดเลยเห็นบ่ บ่มีขาวเด้องวดนี่พี่น้องเอ้ย แนะนำเลยพี่น้องเอ้ย ตัดไม้มาแล้วเก็บไว้ 2 อาทิตย์พี่น้อง เห็นบ่ คัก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 พี่น้องเอ้ย คักคัก เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ขออนุญาตเอาก็เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจังเบิ่งหน้างานอีกเทื่อนึงพี่น้อง ป๊าด คักกะเลย คือมีอายฮ้อนนั่นเนี่ย มันจังไดวะ เห็นบ่พี่น้อง ออกมาได้เกือบครึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย ลูกค้ามักไม้เนื้ออ่อนพี่น้อง มาดังติดง่ายพี่น้อง บ่มักไม้เนื้อแข็ง ขนาดไม้เนื้ออ่อนก็ยังแวววาวดีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เคาะให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ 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 พี่น้อง เห็นบ่ คักเด้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ ภาษาไอ้กลางของกรุงเทพฯพี่น้อง ไม้นนทรีพี่น้องเอ้ย บ้านบ้านแง่เอิ้นไม้อาลางหรือไม้จะข้ามนั่นเองพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เปลือกมันเนี่ยเบิ่ง เอาดึงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแง่ให้เบิ่งเปลือกมันพี่น้องเอ้ย บ่าวแง่กะสิเอาไว้ดังเองดอกเปลือกกาวะ มึงเนี่ยกว่า เสียงแวววาวดีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ให้ก่อนพี่น้องเอ้ย ให้เจ้า อันเจ้าที่มักไอ้ไม้เนื้ออ่อนพี่น้อง แล้วจัดเลยพี่น้องเอ้ย ให้ใส่สอบใส่เป๋าก่อน บ่าวดงใหญ่เอามา 12 เป๋า มาโลหนึ่งพี่น้อง มื้อจักสิได้เท่าใดล่ะ เอามาเผื่อไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กับได้ 10 ก็ยิ่งดีพี่น้องเอ้ย ยกให้เอื้อยเจ้าของพี่น้อง เอื้อยเจ้าของเป็นแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ถ่าน ผัวเพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ด เฮ็ดบ่เก่งพี่น้อง บ่คือบ่าวดงใหญ่ มา เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ขออนุญาตให้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ไม้เนื้ออ่อน มันคักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเว้าเล่นๆเด้ คักบุญนะ ตามรูปตามทรงตามบ่าวดงใหญ่ซอยแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่ขอแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ตัดโค่นต้นไม้มาแล้วก็เฮาต้องผ่าถิ่มไว้จักอาทิตย์หนึ่ง เอ้ย สัก 2 อาทิตย์พี่น้องเอ้ย เอามาเผามันจั่งคือดีพี่น้อง แกว่งดี นี่เห็นบ่ บ่าวดงใหญ่ผ่าไว้พี่น้อง เห็นบ่เนาะ มันอาจจะสะท้อนแสงแดดก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง มันบ่เห็น เห็นบ่พี่น้อง มา บ่าวดงใหญ่ขอเวลาฮ่ายจักเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาจะมาเบิ่งอีกไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ย้ำอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ครบ 30 วิเด้อพี่น้องเด้อ 1 นาทีก็ยิ่งดีพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่พี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เคาะให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ขนาดไม้เนื้อเบาได้ ไม้อาล่างพี่น้อง ไม้จะคาม หรือไม้นนทรีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เสียงมันดีขนาด ขนาดไม้เนื้อเบา อบได้ดีพี่น้องเอ้ย เฮาผ่าเฮาซอยได้คักเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ถ่ายลงช็อตก่อน นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ไม้เนื้อแข็งพี่น้อง ไม้เนื้อแข็งสู้ไม้เนื้อเบาบ่ได้พี่น้อง ไม้เนื้อเบามันบ่หักพี่น้องเอ้ย เป็นแท่งเป็นแท่ง เมื่อเนื้อแข็งเนี่ยอยากเป็นแตกเองพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเคาะต้องหยัง เป็นงูนซ้ำสองกับปั้นกับปั้นพี่น้องเอ้ย สู้ไม้เนื้ออ่อนบ่ได้พี่น้อง สู้ไม้จะคามบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ไม้เนื้อแข็งนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งในเตาพี่น้อง พุ้น ยังสั่นจากหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ยังหลายเติบอยู่ เวลาสิพอบ่เนาะ บ่าวดงใหญ่ก็สิเมือฮับลูกสาวอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย เกิดไฟบ่นะ บ่แม่นเนาะ ควันหยังล่ะ โอ้ย คือสิบ่แม่นดอกควันไฟ <laughs> มันควันไฟมันฮ้อนโลดเนาะพี่น้องเนาะ กา หรือมันหากะลุกบ่ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่สิฮ่ายไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ หาก็ได้แปดสอบหรือแปดเป่าหรือแปดถุงนั่นเองพี่น้องเอ้ย เตานี้ได้หลายพี่น้อง เป็นหยังว่าตีจังได้หลาย มันไม้ใหญ่และมันใช้ที่ เพราะเฮาผ่ามันซื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ที่ฮ่ายอีกอยู่พี่น้อง นี่ก็ได้ดอกสองสอบ อยู่ข้างในอีกได้ดอกสองสอบกว่าพี่น้องเอ้ย เป็น 4 48 เป็น 12 เนาะพี่น้องเนาะ กะเบิ่งแล้วเฮาจะมาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย คักๆ พี่น้องเอ้ย ทางมันได้หลาย เพราะเป็นไม้ใหญ่หรือไม้ซื่อเฮาผ่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ใจสิขาดแล้วพี่น้อง เมื่อยผู้เดียว บ่มีไผซอย เพราะว่าไงกะเมียก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมียก็มันได้พลัดพรากจากกันพี่น้อง เป็นหยังว่าติ เพื่อความยากความจนความทุกข์นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่คนละหม่องละบ่อน ก็อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเป็นที่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ก็ติดต่อหากันเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงก็เลย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่ก็บ่มีทุนมีทนดอก ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอได้ดังได้ใช้ในครัวเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย เหลือจากนั้นเฮาก็ไปแลกข้าวแลกน้ำมากินเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวดงใหญ่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้พี่น้องเอ้ย เอาไปแลกข้าวแลกบ่วงแลกหยังละพี่น้องเอ้ย มากินสู่ลูกสู่ผู้เดียวนี่ละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมียก็ยังบ่มานะพี่น้องเนาะ ยังอยู่กรุงเทพมหานครพี่น้องเอ้ย จักว่าพุ้นแหละ จักว่าไปนำหัวแดงแล้วบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซ่างมันดอกพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดบุญมาส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่กันแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อีกสักวันหนึ่งอาจจะได้อยู่นำกันก็ได้พี่น้อง อย่าเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย พุ้นบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนมันสำปะหลังพี่น้อง หญ้าก็เขียวอ่ำท่ำเนาะพี่น้องเนาะ มักเด้อพี่น้องเด้อ จั่งเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง มันขี้คร้านขี้เกียจ ผู้ใดมีเงินมีทองก็ซื้อเอานะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไง เงินบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ <laughs> ก็เฮ็ดพอได้ดังได้ใช้ ได้แลกข้าวแลกน้ำให้พี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย อาจสิน่าเบื่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นถ่านงามๆก็เลย เดี๋ยวฮ้ายจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาก็ 10 โมงแล้วพี่น้อง เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งก็ไปรับน้องลูกสาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาสรุปกันครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่เฮาเย็บสอบนั่นว่าได้จังใด คือจังใดบุดอก หรือว่าอาจสิเบิ่งเลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วพี่น้องได้ 12 เป่า ได้โหลหนึ่งพอดีพี่น้อง ได้ 12 ถุงพี่น้อง อันที่ฮ้ายแล้วล่ะ 12 ได้ 14 บ่ละ กาบางอย่างคือเหลือประมาณสองถุงพี่น้องอยู่นี่ ป๊าด เที่ยวนี้ได้หลายพี่น้องเอ้ย ไม้ใหญ่เนี่ย ไม้ใหญ่ได้หลายกว่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซอยเป็นท่อนๆ และเรียงๆ ถี่ๆ ซื่อๆ ได้หลายพี่น้องเอ้ย แนะนำไม้ใหญ่พี่น้อง ผ่าเป็นซีกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ได้หลาย ไม้น้อยเที่ยวก้อนนั่นได้น้อย แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ใหญ่ผ่าพี่น้องเอ้ย ผ่าเป็นซีกๆ หาก็ได้ 12 ถุงพี่น้องเอ้ย เหลืออีกสองประมาณนี้แหละ เป็น 14 พอดี เปิดได้หลายเลยเที่ยวนี้พี่น้องเอ้ย เอาได้หน่อยหนึ่ง น้อยไม้ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ กะส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย ถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย งานนี้ได้หลายถ่านพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปละพี่น้องเอ้ย โชคดีสุขูสุคนเด้อพี่น้องเนาะ เงินทองไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ย สบายดี